กาปาลีเพิ่นลกสองมือพี่น้องเกือบเบิดตาเนาะ มือนี้เป็นมือแรก ที่เราดำนาผู้ลงไปฮอดผู้ละอย่างไวเลย สบายดีสบายดีตอนบ่ายเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน ป๊าดโถมื้อนี้ปาลีดำนามื้อแรก กะดำลงฮอด กายหนาตูบไปไร่สองไร่เนาะ ได้คนงานมาแต่เสือเด้ผู้ พี่ รดน้ำรดในเพิ่น สิพาลงไปหาดำนาก่อนพี่น้องมื้อเช้านี้มาแต่ตลาด อีแม่ลงไปแต่ว่า ซ้อนซักเครื่องเนาะ ก็เลยลงไปดำหอบแลง หนึ่งสองสามสี่ หาทางผู้เจ้าเพิ่นได้คนงานสี่คน โอ้มื้อนี้ป้าเพิ่นมาดำอยู่พี่ <laughs> ฮะ มามื้อหนึ่ง <laughs> มาซอยมื้อหนึ่งว่าซั่นทางในก็บ่ทันได้แล้วพี่น้อง มื้อนี้ป้าแหล่น่ะเพิ่นหยุดงานเนาะ เลาลกกะ กะเลาลกบ่ได้เห็นเลาเว้าเมื่อวานนี้ เพิ่นจ้างคนไถ จ้างลูกปลาล้านไถ เขาเจ้าจ้างไถ มื้อละสามร้อย อันนี้ข้าวนาซอนที่ดำแล้วป๊าดโถอันใดเด้ยุบยับยุบยับอยู่ ของป้าแพงน่ะมันเริ่มเขียวแล้วแต่ว่ากะเฮาน่ะมันอ่อน มันอัวหั้นนะ แล้วพอไปดำแล้วกลัวมันสิฟื้นได้เนาะ มันยังเป็นขาวๆอยู่ กำลังสีซื่นๆแหน่จักหน่อย ป๊าดโถ ดำนาสองมื้อเกือบครึ่งแล้ว นาเขานาสาว นาบ่าวหมี ซ่อนลกกะนำลาวมื้อ สองมื้อเนาะ มื้อวานนี้ก็บ่ได้ดำ ไปดึงก้าอยู่เทิง ก้าพลอยก็เลยอยากไปดึงเบิ่งพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แอวมันตึงแล้วก็เลยสิไปดำนา <laughs> ไผถนัดแผนกใดก็เฮ็ดเลยเนาะ มักลกก้าก็ไปลกก้าก็ได้ มักดำนาก็มาดำนา แต่ว่าคนโลกาก็คือเอื้อยแหงเป็นผู้ประจำอยู่ตากล้าแต่ละปี สองปีซ้อนแล้ว เบิ่งแหน่ดำ แล้วมันเหี่ยวเป็นอันขาวๆนะ มันทันได้ติด มันเป็นกาอ่อนอัวฝุ่นอัวปุ๋ย ลัดดงลัดทุ่งไปหาเขาเจ้าก่อนพู้ ป๊าดกบน้อยแล่นแซวๆเลยตามไร่นา ปีนี้กบเขียดคือสิหลาย เพราะว่ามันสุดหางไปตั้งแต่เราบ่ทันได้ดำนาน่ะก็เท่าใดรุ่นที่เป็นกบน้อยพอป่นแล้วก็มี แถวตัวนี้น่ะก็คือดำมื้อวานนี้เรียบร้อย มื้อเช้าก็มาดำแถวนี้ขึ้นมาก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือไปเอาแถวกกกฐินลงมา แถวนั้นมีแต่ไร่ใหญ่ๆ ฝั่งนี้สิเป็นของลุงเลินที่ดำแล้วนะ บรรยากาศก็เที่ยวแดดๆบดๆพี่น้องใครแน่แต่ว่าบ่แดดแจ้งเลย แต่ก่อนนะคันดำนาไร่กกกฐินนะขี้งอขี้งอแถวนี้นะมันเป็นไร่บักใหญ่ๆ แต่ว่าต่อมาก็คือขันเป็นคลองคันนาคันนั้นเนาะ แต่ก่อนบ่ได้ขันพี่น้องเป็นไร่เดียวใหญ่ๆเลย แล้วเดี๋ยวบัดทีนี้น้ำมันบ่ถึงก็เลยขันเป็นไร่น้อยๆ ฮอดแล้วจ้า ป๊าดโถ คุณชาย โย่บ่เฮียนดำนาบ่คุณชาย
ดำหังกะแล้วหังกะมากิน
อ๋อ ดำหังกะแล้ว
ดำแล้วให้หานะ
อ๋อ บัดแล้วแหละมาดำให้เบิ่งหน่อยเด้อ <laughs>
มันยังเหลือขาดอยู่ห้อง
โอ้ ไอ้กาแฟก็ลัดทุ่งมานำอีก ไวอยู่เด้ป้าดำสองมือเครื่องทงแล้ว
เออ สวัสดีจ้า
ยังบ่ <laughs> มือแรงอีกมื้อนี่นี่
ยังเฮิงเติบ จ้าดับมาแล้วกับเพิ่งละจ้า
ป่ามันแลดขวมคันหน้าในหันนะ จักป่าหรือกบมันเต้นยั่วไปป้าดผัวจักคนนับเบิ่งก็เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคนสิบสองทางสวรรค์
ลงบาทหนึ่งสุดให้หน้ากัก โอ้ยมันได้ดับแล้วมันน่าบอกจะคอง
<laughs> กำลังสิลงนี่ดิสิบสามทางหมอนี่ สิบสามทางทองธรรม
แม่เอ้ยมึงหนาว่าถ้าได้ดับแล้วหนัก
อ้าวกำลังสิลงแล้ว
ใช้เอ้ยม้อยจ้องให้แล้ว
เอาหิวมาหิวมา
นับยัง
นับคนนี่แหละเนาะ
ห้ามเป็นกรรมนะ
อ๋อ ก็ได้ย้อนแนวนี้ละวะเฮ้ย
ได้กินแล้วติ๊บนะออกเลย
สมพอเด้อใส่จังลงมาให้นะสิได้ติบแล้ว ป้าโถมีติบมีตับอีกเฮ้ย
แปลกหูแปลกตาเนาะคือแบบว่าบ้าคือบ้าได้เฮ้ย
<laughs> มาได้แท้มีติบติ๋วห่าวดองดอง
หน้าป้าว่าจะทำก็บอกว่าแต่ว่าไว้ก็ไปก็ป้าแว่งแว่ง
<laughs>
แล้วไปหอด
หน้าอมรินทร์ไปใส่สะ
เขาในเมืองจ้ะ
โอ้
อมรินทร์เขาในเมือง
หน้าอมรินทร์เขาในเมือง
สบายดีพี่น้อง
สงสัยไปหาถอนเงิน
อมรินทร์ก็ไปหาติบมาให้ลูกน้องคือกัน
อ๋อ ไปถอนเงินเจ้า <laughs> ป้าดมีแต่คนได้ติบฮะนี่ เขาสิไปอยู่ทางแจ๋เธอได้ตับ <laughs> ลงเธอหนึ่งสุดไหนาเลยให้บักยาวๆใหญ่ๆนะ คนดำสิบเอ็ดสิบสองคน คนขาดคนไถอีกสองคนเนาะ ปีนี้มีแต่ทีมวัยรุ่น มีแต่ผู้บ่าวเด้อจ้านี่ <laughs> ผู้สาวมีแต่เอื้อยแหงกับอีกคนหนึ่งแต่ทอนบ่ฮู้จัก
เอา ไปไส
ไปใหญ่ก้า ทั้งขาดทั้งไถพี่น้อง รถไถก็คือสองคันเนาะ รถซ้อนคันหนึ่งแล้วก็รถน้าสาวคันหนึ่ง คันมันมีคันเดียวนะก็คือบ่ทัน คันเฮาทั้งไถทั้งปลดขาดนะเมื่อย แต่ว่ายังดีที่แบบว่าทุ่งนาซ้อนแล้วแล้วก็ เอารถไถมาใส่น้ำทงนี้ได้ คันปลดทั้งไถทั้งขาดในคันเดียวนะบอกเลยว่าหอบแฮงเนาะ นาเขาเจ้าไกลๆเขาเจ้าก็มาดำแล้ว ขออนุญาตตั้งไว้ก่อนเด้อบัดทีนี้ อันนี้คือทุ่งนาที่เราเฮ็ดปีที่แล้วเนาะ นี่ที่ต่อกันนะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดเขาเจ้าอยากปาให้มันเป็นเหือกป๊าดโถเก่งอีหลีบักหล่า หล่าคำแพงป๊าดโถ หาวดองดอง หมวกเสื้ออิหยังก็บ่ใส่
นะนี่ป้าเอ้ย
เบิ่งผู้บ่าวผู้สาวเขาดำนานี่จ้ะ มาดำนาเด้อทุกคนยังอีกตั้งหลายมืออยู่กว่าสิแล้วทงนี่เนาะ ตอนนี้ห้างกระดำได้สองมือ หอมหอมสีครึ่งเลยแหละ กล้าไผเขี่ยวไว้นี่เฮ้ย จ้า แม่น คุณทรายดำนาเด้อจ้าในขณะนี้ สบายดีนะเจ้า
สบายดีเย็บปากเด้
ยังก็อย่าปาก โอ้โห
ฮะกล้องมันได้ใช้เป็น เพื่อนเราไม่เป็นเพื่อนตัวหนึ่งเลย คือปลาซิวลอยอยู่ ปลาเลี้ยงแม่นเลย
ลงเทื่อหนึ่งสุดทันแทนานี่ เลื่อนรุ่นบุญขาดแต่บ่อนบุญได้เฮี้ยงกันซักไว้น้องผู้ เลื่อนรุ่นบุญอยู่กลางเจ้า
จ้ายองเลยพี่น้องเอ้ยดำหญ้า กินไปข้าวเดียวแล้วก็รู้ เจอเจอมันจ่ายใหญ่ๆครับ
มันดำม่วนเลยค่ะวะ
ค่อยๆอยู่จ้า
ใครอยากมาซอยมาตอนนี้ยังทันเด้อ
โอ้ยโตยังหมดทาง
เพราะว่าหน้าอมรินทร์ทางกระดำได้สองมือคันไกลสองมือไปนี่คือเล้าแล้วเลยได้อนี่ อ้าว ทำไมขึ้นไปอยู่คันนา
ใส่ตีน
<laughs> หาอะไรบ่หมกจ่อยนี่
โอ้
อุ้ยเอ้ยคิดว่าแมงซอน เอาไปใส่นั่นแหละ ซ้าย
เอาให้ลูกกิน
แมงมุม
ไปนะ
ไปแล้วอีพ่อไปแล้วก็บอกว่าโอ๊ยอย่ามาใกล้อย่าเข้า ยายจังเทศ เขาดื้ออย่าเข็ดเลยเนาะ
ไปเห็ดน้ำเขาอ่ะนั่นพอผู้ใหญ่ไว้เห็ดไปเห็ดงานคนอื่นเนี่ย
เอ๊ะ
ยังเขาก็เป็นไป
เป็นเด็กน้อยที่แบบว่าอยากเฮ็ดค่ะนะ มาอันคือขับรถซาหลอกซาเล้งนะป้า
แก่มือเก่ง
เอ๊ะ แต่มันเปลี่ยนไว้ได้คันคนนั่นน่ะ ปีหน้าช่องใช้หม้อเดทอยู่สิไทยนานำ เดทแล้วก็ซิ่งซาเล้งไปซิ่งซาเล้งมา ก็ได้ย้อนเด้อไปหาแก่น้ำแก่ใน พอได้ใช้
ไปหาซื้อหนักมาเลย นะ หมุนจานจนถึงกู
แต่ก็เท่านี้แข็งแข็ง
นั่นบุญบุญกันไปเอาบ้านเขานะเมื่อเทียมกับมือเลย
ต้องใส่ ให้เท่านี้ลงไปนะโอ้
เออ เมื่อเทียมกับมือเลยนะ เร็วเร็ว เร็ว
นี่ห่างกันนี้นะ
มึงเบิ่งตามให้ดู หนึ่งตามต้นนี้ เออกระปักตัวนี้ก่อน
เบิ่งหนาเพิ่นน่ะยุ่ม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  เออซ้ำน่ะพอดีแล้ว
ปักตามเลยตอนนั้น
สีเต็มน่ะ โอเคทุกคน ไปหาดำหน้าเราก็จ้าคลิปนี้คือสิได้ลาแล้วเด้อเนาะไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าจ้า หายใจบ่อยากออก คันแม่นแดดนี่คือสิแห้งอึกกระทึกขนาดว่าบดบดแดดแดดได้นี่